สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้มา Q and A กันนะครับ กับช่อง Ranjuan นะครับ จะมีอะไรมารับชมรับฟังได้เลยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ เราชื่อ ฐาปกรณ์ แม่ตั้งให้ครับ แม่คงชอบดารา ยุคสมัยนั้น มีชื่อแบบเดียวกับเรา เรามีพี่น้องสามคนนะครับ เราเป็นลูกคนเล็ก เคยรีวิวธรรมชาติเยอะแล้วมารีวิวคลิปชีวิตตัวเองหนึ่งวันนะครับ ทำอะไรบ้าง และประวัติอย่างกระทัดรัดนะครับ ตั้งแต่เรียนจบ อ่า เราเป็นเด็กราชบุรีครับ เขาเรียกว่าภาคตะวันตกหรือภาคกลางครับ ผมเรียนที่จังหวัดราชบุรีครับ ตั้งแต่เล็กจนถึงปวชครับ แล้วก็ไปต่อปริญญาตรีที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ เรียนกาญจนบุรีเรียนที่ไหนครับ เรียนราชภัฏกาญจนบุรีครับ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับ เอกเครื่องกลครับ จบมาทำอะไรครับ จบมาทำงานโรงงานครับ ลงทำงานโรงงานได้แปดปีครับ ตอนนี้ลาออกครับ เพราะมีปัญหาชีวิตนิดหน่อยครับ มีปัญหาสุขภาพ ปัญหาชีวิต ก็เลยลาออกมาครับ จบมาทำงานได้แปดปี ถามว่าเงินเดือนเท่าไหร่ครับ ไม่ได้อวดนะครับ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้อวด จะบอกเป็นคร่าวๆ ก็ทำงานแปดปีครับ อยู่ที่โรงงานอะไหล่รถยนต์ครับ ทำงานได้ประมาณเดือนละ สามหมื่น บวกๆครับ ลาออกทำไมครับ ลาออกทำไมก็ยังที่เกริ่นไว้ด้านแรก ข้อแรกครับ สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีครับ แล้วก็อยากกลับมาอยู่บ้าน แล้วเอาเงินที่ไหน ออกแล้วเอาเงินที่ไหนใช้ครับ ออกก็มีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็มีงานเล็กๆน้อยๆทำครับ ชีวิตประจำวันนะครับ เช้าตื่นหกโมงบ้าง หกโมงครึ่ง เจ็ดโมงบ้างครับ แต่ไม่เคยเลยแปดโมงเลยนะครับ เพราะอากาศที่บ้านร้อนมาก แต่กลางคืนเย็นสบายนะครับ หนึ่งวันทำอะไรบ้างครับ เช้าก็ตื่นทำกิจวัตรประจำวันครับ ตามปกติครับ เราไม่กินกาแฟนะครับ หมอห้าม เพราะว่าเราเป็นไมเกรน หมอบอกว่ากินกาแฟทำให้กระตุ้นไมเกรนครับ เช้ามาทำอะไรมั่ง เช็คมือถือครับ เช็คมือถือเพราะเรามีงานในยุคที่เขาทำกันก็คือขุดบิตคอยน์นะครับ เป็นธุรกิจเล็กๆครับ ก็ทำให้พอมีเงินกินมีเงินใช้นะครับ แล้วก็เราก็ชาร์จเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ เราไม่ใช้ไฟจากการไฟฟ้า ใช้แค่นิดหน่อยครับ เพราะเราใช้โซลาร์เซลล์ที่บ้านเราติดโซลาร์เซลล์ ทำไว้เองตั้งแต่ตอนเรียนจบครับ ได้ประมาณสิบปีแล้ว ในช่วงพฤษภาครับ เราตั้งใจว่า จะเริ่มทำจริงจังกับโลกออนไลน์ครับ ทำ YouTube เพจ Facebook TikTok จะมี สองวันในวันลูปนะครับ หนึ่งวันเราจะออกไปถ่ายคลิป วันที่สองเราจะตัดคลิปแล้วก็ลงคลิปนะครับ วนลูปอยู่แบบนี้ครับ ตอนนี้ทำได้สองอาทิตย์แล้ว เหนื่อยนะ แต่ชอบ กลางวันครับก็อยู่บ้านทำงานบ้านต่างๆ เพราะครอบครัวเป็นเกษตรกรเลี้ยงวัวนะครับ เย็นก็ช่วยพี่ชายตักขี้วัวไปเทที่ลาน ไว้ตากขายรายได้ดีพอสมควรครับ กระสอบละยี่สิบบาท หนึ่งอาทิตย์ได้สักประมาณสามสิบกระสอบก็ได้ค่ากับข้าวแล้วนะครับ แล้วตอนเย็นก็ออกกำลังกายนิดหน่อย ค่ำๆก็ดูทีวี เล่นกับหลาน บ้างก็ใช้ชีวิตแบบชนบทครับ เช็คแอปมือถือ เช็คโปรแกรมต่างๆที่ทำไว้ครับ แล้วก็เช็คคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ขุดบิตคอยน์ กินข้าวอาบน้ำ อยู่บ้านนอกนอนไม่ดึกนะครับ ถ้าเทียบกับอยู่ตอนอยู่โรงงาน อยู่โรงงานถ้าไม่เที่ยงคืนก็ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่นะครับ อยู่โรงงานเคยเป็นไมเกรนถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาล พอมาอยู่บ้าน ความเครียดมันน้อยลงครับ เป็นไมเกรนก็น้อยลงดีขึ้นมากเลยครับ อาการ ทำให้มีความสุขในการใช้ชีวิต สุขภาพก็ดีขึ้นนะครับ แต่เงินก็สำคัญครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ เราครอบครัว Ranjuan ยินดีต้อนรับ และยินดีที่ได้รู้จักนะครับ สวัสดีครับ